สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราได้ มาถึง ตอนสุดท้าย ของภูมิวิลาสินี ซึ่งรจนาโดย พระพรหมโมลีวิลาส ยานวโรปริยนธรรมเก้าประโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดยานนาวา ได้รางวัลได้รับรางวัลชนะเลิศ วรรณกรรมไทยสาขาศาสนาของธนาคารกรุงเทพจำกัด มหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง เรามาถึงตอนสุดท้ายกันแล้ว แล้วเราก็จะได้คุยกันในวันนี้พรุ่งนี้อีกสักแค่วันสองวันนี้ เพื่อจะได้รู้จักวรรณกรรมอื่นๆของท่านอีก สำหรับใครที่สนใจ จะได้ใฝ่หา นำมาอ่านประดับสติปัญญาที่จะเป็นปฏิปทาในการนำไปสู่ภพภูมิต่างๆที่ต้องการนะคะ วันนี้เราคุยกันในบทสุดท้ายเลยของบทอวสานของภูมิวิลาสินีนะคะ ในเรื่องของ เอกธรรมาธิปาลี ซึ่งมาจากอังคุตตรนิกายเอกนิบาต ข้อ สองร้อยห้า หน้า สี่สิบหก บาลีฉบับสยามรัฐ ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้ว จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วไปเกิดเป็นเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพยดาไปแล้ว จะกลับไปเกิดเป็นเทพยดาอีก มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเทพยดาไปแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเทพยดาไปแล้ว จะมาเกิดเป็นมนุษย์อีก มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเทพยดาไปแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปกำเนิดในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้ว กลับเกิดในนรก ไปกำเนิดใน เดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วไปเกิดเป็นเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับเกิดในนรกไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉานไปเกิดในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ จุติจากกำเนิดเดรัจฉานแล้วไปเกิดในนรก กลับไปเกิดกำเนิดในเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัย มีเป็นประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติ จากกำเนิดเดรัจฉานแล้วไปเกิดเป็นเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากกำเนิดเดรัจฉานแล้วไปเกิดในนรก กลับเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัยมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยแล้ว จักได้มาเกิดเป็นมนุษย์มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยแล้วไปเกิดเป็นนรก ไปเกิด ในกำเนิดเดรัจฉาน กลับเกิดในเปรตวิสัยอีกมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยไปแล้วไปเกิดเป็นเทพยดามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่จุติจากเปรตวิสัยแล้วไปเกิดในนรก ไปเกิดในกำเนิดเดรัจฉาน ไปเกิดในเปรตวิสัยอีกมีประมาณมากกว่าโดยแท้แล ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย สัตว์ที่เกิดบนบกมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่เกิดในน้ำมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไปเกิดในกำเนิดอื่น นอกจากกำเนิดมนุษย์มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่เกิดในมัชฌิมชนบทมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไปเกิดในปัจจันตชนบท ในพวกชาวมิลักขะที่โง่เขลามีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่มีปัญญาไม่โง่เง่าไม่เงอะงะ สามารถที่จะรู้อรรถแห่งคำที่เป็นสุภาษิต และเป็น ที่เป็นทุพภาษิตได้มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่โง่เง่าเงอะงะ ไม่สามารถที่จะรู้อรรถแห่งคำที่เป็นสุภาษิตและคำที่เป็นทุพภาษิตได้มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ประกอบด้วยปัญญาจักษุอย่างประเสริฐมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ตกอยู่ในอวิชชาหลงไหล มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่มีโอกาสได้เห็นพระตถาคตเจ้ามีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ได้เห็นพระตถาคตเจ้ามีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ฟังพระธรรมวินัยที่พระตถาคตเจ้าประกาศไว้ มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ได้ฟังพระธรรมวินัยที่พระตถาคตเจ้าประกาศไว้ มีมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจำไว้ได้มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ได้ฟังธรรมแล้วทรงจำไว้ไม่ได้ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ไตร่ตรองอรรถแห่งธรรมที่ตนทรงจำไว้มีมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ได้ไตร่ตรองอรรถแห่งธรรมที่ตนทรงจำไว้ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่รู้ทั่วถึงรู้ทั่วถึงธรรมแล้ว รู้ทั่วถึงอรรถแล้ว ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่รู้ทั่วถึงอรรถไม่รู้ทั่วถึงธรรมแล้ว ปฏิบัติธรรมตามสมควรแก่ธรรมนั้นมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่สลดใจในฐานะเป็นที่ตั้งแห่งความสลดใจ มีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่สลดใจแล้วเริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่สลดใจแล้วไม่เริ่มตั้งความเพียรโดยแยบคายมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วได้สมาธิได้เอกคตาจิตมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่กระทำพระนิพพานให้เป็นอารมณ์แล้วไม่ได้สมาธิ ไม่ได้เอกคตาจิตมีประมาณมากกว่าโดยแท้ สัตว์ที่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสมีประมาณมากกว่าโดยแท้ เปรียบเหมือนในชมพูทวีปนี้มีส่วนที่น่ารื่นรม มีป่าที่น่ารื่นรม มีภูมิประเทศที่น่ารื่นรม มีสระโปกขรณีที่น่ารื่นรม มีประมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ในชมพูทวีปนี้ มีที่ดอนที่ลุ่มเป็นลำน้ำเป็นที่ตั้งแห่งขวากดอ ขวากตอและหนาม ที่มีภูเขาละเกะละกะมีประมาณมากกว่าโดยแท้ฉะนั้น เพราะเหตุนี้แล เธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย พึงสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักเป็นผู้ได้อรรถรส ธรรมรส วิมุตติรสให้จงได้ ดูกระเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย ขอให้เธอทั้งหลาย ฟังสำเนียกดังนี้เถิด ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย พระพุทธพจน์ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์แห่งองค์สมเด็จพระสรรเพชญสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อัญเชิญเอามาตั้งไว้นี้ พิจารณาดูแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้างล่ะ เข้าใจซาบซึ้งดีแล้วใช่หรือไม่ แต่ถ้าจำไม่ใครจะได้ เพราะมีอยู่หลายบทหลายตอน ก็จงจำเอาแต่บทสุดท้ายนั่นเถิด นั่นคือพุทธพจน์บทหนึ่งที่ว่า สัตว์ทั้งหลายที่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสมีเป็นส่วนน้อย สัตว์ที่ไม่ได้อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสมีประมาณมากกว่าโดยแท้ จำพระพุทธพจน์บทนี้ไว้ จงไตร่ตรองพิจารณาดูว่า ในโลกปัจจุบันนี้ ถึงแม้องค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า จักเสด็จดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานไปได้ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีแล้ว แต่อรรถรสธรรมรสวิมุตติรสที่องค์สมเด็จพระสุคตเจ้าประทานไว้ก็ยังคงปรากฏอยู่ ยังไม่สูญสิ้นเสื่อมเสียเยียใด เราจักเฉยอยู่เล่า เพราะเราเป็นผู้หนึ่งซึ่งนับว่าเป็นมนุษย์ โชคดีที่โดยที่ได้เกิดมาในชาตินี้ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระบวรพุทธศาสนา ซึ่งประดับประดาไปด้วยพระธรรมรส พระอรรถรส พระวิมุตติรส อัน บัณฑิตกำหนดไว้ว่าได้แก่มรรค ผล นิพพานเข้าพอดี ถ้าหากตัวเราจะทำเป็นมิรู้มิชี้นิ่งเฉย ปล่อยให้โอกาสดีในชาตินี้ล่วงเลยไปซะแล้ว ก็คงไม่แคล้วที่จักเป็นผู้เสียชาติเกิด คือตายไปเปล่าๆโดยไม่สามารถจะนำตนเข้าไปลิ้มรสอันประเสริฐในพระพุทธศาสนาได้ ในบัดนี้หากจะมีปุจฉาว่า เมื่อปรารถนาจักได้เสวยวิมุตติรสอันเป็นรสสูงสุดในพระบวรพุทธศาสนานั้นจักทำประการใด นิพพานปฏิปทา ขอจงอุตสาหะก้มหน้าดุ่มเดินไปตามนิพพานปฏิปทา ทางสายไปสู่แดนพระนิพพานนั้นเถิด เป็นต้องได้เสวยวิมุตติรสอันประเสริฐนั้นอย่างแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย นิพพานปฏิปทาคืออะไร ลืมไปซะแล้วหรือนิพพานปฏิปทาคือการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอย่างไรเล่า นั่นแหละคือนิพพานปฏิปทาทางสายไปพระนิพพานโดยตรงขอจงจำเอาไว้ให้ดี เมื่อท่านผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นภัยในวัฏสงสาร อุตสาหะบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นนิพพานปฏิปทา ทางไปสายพระนิพพานโดยตรงขอจงจำเอาไว้ให้ดี เมื่อท่านผู้มี ปัญญาพิจารณาเห็นภัยในวัฏสงสาร อุตสาหะบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นนิพพานปฏิปทาทางไปสู่พระนิพพานแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วที่จะ บรรลุถึงจุดหมายปลายทางเข้าสักวันหนึ่งข้างหน้า นั่นคือสามารถพาตนออกจากกองทุกข์กองภัยในวัฏสงสาร บรรลุถึงแดนพระนิพพานได้เสวยวิมุตติรสอันเป็นอมตะสุขอยู่ชั่วกาลนิรันดร ฉะนั้นจึงใคร่ขอถือโอกาสกล่าวไว้เป็นคำสุดท้ายว่า บรรดาปฏิปทาทั้งหลายที่ได้กล่าวมาแล้ว ใน ภูมิวิลาสินีนี้ วิปัสสนากรรมฐานซึ่งเป็นนิพพานปฏิปทา คือทางสายไปสู่พระนิพพานนั้น นับว่าเป็นยอดแห่งปฏิปทาทั้งหมด และเป็นปฏิปทาที่พวกเราผู้เป็นสาวกแห่งสมเด็จพระตถาคตเจ้าจอมมุนีมีปกติเห็นภายในวัฏสงสาร ควรจะขมีขมันรีบเร่งดำเนินไปยิ่งนัก ก่อนที่ตัวเราจักสูญสิ้นเข้าไปในสู่พุทธสู่มุขมณฑลแห่งพญามัจจุราช ซึ่งก็คงเป็นเวลาอีกไม่นานด้วยประการฉนี้ ปัจฉิมพจน์ ข้าพเจ้าผู้มีนามปรากฏโดยราชทินานามตามสมณศักดิ์ว่า พระศรีวิสุทธิโสพล ซึ่ง ในตอนที่ เขียนปัจฉิมพจน์นี้เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะที่พระพรหมโมลี โดยมีนามเดิมว่าพระมหาวิราชญาณวโรได้อุปสมบท ใน พระบวรพุทธศาสนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยมี ท่านเจ้าพระคุณพระธรรมปัญญาบดี ซึ่งขณะนั้น พศ สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์บัดนี้ ได้ถึงแก่มรณภาพไปแล้ว ทั้งสองท่านนะคะ ชื่อตินทรเถระปริญญาธรรมเก้าประโยค วัดสามพยา กรุงเทพมหานครเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสุทธิวรคุณ วัดสุทธิวราราม กรุงเทพมหานคร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูกัลยาณวิสุทธิ์ วัดดอน กรุงเทพมหานคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ นับแต่ได้อุปสมบทมาก็ได้ตั้งใจ ศึกษาพระปริยัติธรรม ตามกำลังสติปัญญาสำเร็จการศึกษาเปรียญธรรมเก้าประโยค เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ครั้นสำเร็จในด้านปริยัติศึกษาพอสมควรแล้ว ก็ใฝ่ใจในการปฏิบัติธรรมตามกำลังศรัทธา ได้เข้าบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลานานสองพรรษา โดยมีพระอาจารย์เข่ง อัตรัตโข สำนักวิปัสสนาท่าเรือจังหวัดภูเก็ต เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้บอกกรรมฐานในพรรษาแรก และพระอาจารย์พัฒนตะอาสภเถระธรรมาจริยะ ประธานกรรมฐานาจริยะชาวพม่า สำนักวิปัสสนาวิเววิเวกอาสมจังหวัดชลบุรี เป็นพระวิปัสสนาจารย์ผู้บอกกรรมฐานในพรรษาหลัง เมื่อออกจากการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานแล้วมีจิตผ่องแผ้วนึกถึงคุณแห่งพระบวรพุทธศาสนา ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณสามารถจะนำปวงสัตว์ออกจากวัฏสงสารได้ จึงมีใจเป็นกุศลคิดค้นคว้า รจนาวรรณกรรมไทยเรื่องภูมิวิลาสินีนี้ขึ้น โดยประมวลความจากกถาถ้อยคำของท่านบุรพาจารย์ผู้ทรงญาณทั้งหลาย ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลักฐานอ้างอิงส่วนมากนั้น ได้นำมาจากพระบาลีสุตตันตปิฎกและอรรถาธิบายรวบรวมแล้วรจนาไว้เพื่อให้เข้าใจง่ายตามสมควรแก่รูปเรื่องในที่นี้ มุ่งหวังจักชี้ทางปฏิบัติแก่ท่านผู้มีปัญญาตามคติคำสอนทางพระพุทธศาสนาเป็นประการสำคัญ สหรจนาเรียบเรียงอยู่เป็นเวลานานถึง เก้าสิบสี่ วัน โดยเริ่มรจนาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงสำเร็จลงเรียบร้อยสมมโนปณิธาน โดยปราศจากอุปัตถวันตรายใดๆ ต่อจากนี้ไปก็ได้แต่หวังใจอยู่เป็นอย่างยิ่งว่าวรรณกรรมไทยเรื่องภูมิวิลาสินีที่เรียบเรียงขึ้นนี้ คงจะมีสารัตถะแก่ท่านสาธุชนผู้มีปัญญาทั้งหลาย ซึ่งได้อุตสาหะติดตามอ่านมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งจบลงในบัดนี้บ้างตามสมควร กัตตวาหิเมอิมังปัตโต ตัญจะภูมิวิลาสินี สัทธุโนโลกนานาทัสสะ สัทธัมมะ ทิติกามตา สัทธปสัน นะ จิต เตนะ ยังปุญญัง อัฏฐทายกัง ตัสสะเตชนะ สัพเพปิ สุเมเทนตุปานิโน วุเทปสันนา จะปสันธัมมา สังเคปสันนาอัฏฐโมคขกามา สัพเบปิมุจจันตะอปายทุกขา นิพพานะปปปนตุอนาคเต เต ธัมมะเวปุลา เวปุลภาวายะ อัคคากัลยาณ นิสิตา สัพเวปิเมสมิชชันตุ นิรันตรังมโนรธาติ ข้าพเจ้าผู้มีน้ำใจศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะให้พระสัทธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระชินวรโลกนาถบรมศาสดาจารย์ตั้งถาวร ตั้งมั่นถาวรอยู่ตลอดกาลนาน จึงได้อุตสาหะรจนาเรียบเรียงภูมิวิลาสินีนี้ขึ้น แล้วได้ประสบบุญญกุศลที่อำนวยประโยชน์อันใด ด้วยเดชะแห่งบุญกุศลนั้นขอสรรพสัตว์ทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความสำราญจงทั่วกัน อันหนึ่ง บรรดาพุทธมามกะผู้เลื่อมใสในพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ มีเจตนาจำนงใคร่จะพ้นจากกองทุกข์จงพ้นทุกข์ในอบายภูมิ และจงบรรลุถึงพระนิพพานในอนาคตกาลด้วยเถิด ขอให้มโนรสความปรารถนาอันประเสริฐ ซึ่งเกิดจากน้ำใจอันงามของข้าพเจ้าจงสำเร็จผลตามที่ตั้งใจไว้ในนี้ทั้งหมด เพื่อความหมดจดไพบูลย์แห่งพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาจารย์ ตลอดกาลนิรันดรเทอญ สำหรับภูมิวิลาสินีก็ได้จบลง ในวันนี้ และเพื่อที่จะให้โดยบริบูรณ์สมบูรณ์ก็จะขอต่อในวันพรุ่งนี้ในวันรุ่งขึ้น ในวรรณกรรมต่างๆทางศาสนาของพระพรหมโมลี ซึ่งจะได้นำมาคุยกัน กับ พวก เรานะคะ แล้วก็จะได้ นำเอา คำ ถ้อยคำต่างๆที่ สมบูรณ์แบบ มาอ่าน ต่อไป วันนี้เราก็คุยกันเรื่องธรรมะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอได้รับความ สุข ความเจริญ ความผ่องแผ้ว ความก้าวหน้า และวิมุตติ ในคำสอนทั้งหลายทั้งปวง ขอมีจิตใจโปร่งโล่ง พ้นจากความทุกข์ และเราจะดำเนินไปด้วยกันจนกว่าจะถึงที่สุด แห่งทางสายเอก เอกายนมัคคาวิสุทธิยา คือ เราจะเดินไปในมรรคมีองค์แปด เราจะเดินไป ในมหาสติปัฏฐานสี่ เพื่อ ถึงซึ่งความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ